สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกคน พบกับผมมื้อนี้ครับครัวเก้ายอดในมื้อแลงพี่น้องผมที่พา พี่น้อง มาเบิ่งไอ้ บ่อเลี้ยงปลาไหลของผมบ่อเลี้ยงธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่อเลี้ยงธรรมชาติบ่พอกันดนพี่น้องเนื่องจากช่วงนี้ผมก็ บ่ค่อยได้อยู่บ้านพี่น้องผมต้องเดินทางไปหันมานี่อยู่เรื่อยพี่น้อง ทั้งอีกอย่าง รถผมเนาะก็ผู้ใดที่ติดตามผมมาแต่ดนแล้วแต่เข้าเนาะก็ที่พอ ฮู้จัก รถผมเกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องเนาะยางแตกพี่น้องยางแตก อาจจะเดินทางไปถ่ายทำ คลิป อยู่จังหวัดอำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะ ไปกับทีมงานพอดียางแตกก็ได้ เสียหลัก ข้างประตูฟาดขอบสะพานพี่น้อง ก็ยังซ่อมมันแล้วพี่น้องบ่ทันมีเงินซ่อมว่าซั่นเถาะ <laughs> ว่ามีเงินซ่อมว่าซั่นเถาะไปพี่น้องผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่เป็นสาของผมพี่น้องมืดมืดผมจะพาพี่น้องเบิ่งยามคืนครับ มาเบิ่งยามกลางเว็นมันจะคือว่ามันจะบ่ เห็นโตมันเนาะ เป็นปลาไหลที่ผมได้จากการใส่บังลั่นเนาะพี่น้องเนาะที่ผมใส่บังลั่นตัวใหญ่ผมก็ขายพี่น้องตัวใหญ่ผมก็ขาย ตัวน้อยๆท่อปากกาท่อ ได้ละตัวน้อยๆลูกมันนะพี่น้อง มันบ่พอขายพี่น้องมันตัวน้อยผมก็มาปล่อยลงสาผมเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้อง แบบบ้านๆแบบ ให้เลี้ยงใส่กับป่าพี่น้องสาดินธรรมดาพี่น้องสาดินธรรมดา สาข้างเฮือนผมนี่ละแต่พี่น้องผู้ใดติดตามผมมา ก็คือที่ พอเคยเห็น คลิปของผมเนาะที่ผมปลูกกไม้ เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่นำคูสาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปย่างไปเบิ่ง มันที่มาซ้ออยู่หม่องน้ำใดคือผมต้องไดน้ำใส่พี่น้องนี่ผมต้องไดน้ำใส่อันนี้ผมติดไอ้ พลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟอัตโนมัติพี่น้องให้มัน แมงไม้แมงไหลโดนลงให้ปลากิน พี่น้องผู้ใดได้ เบิ่งได้ติดตามผมแต่แรกๆก็น่าจะรู้แต่เห็นสาหน่วยนี่ผมขุดเองแล้วพี่น้องสาหน่วยนี่ขุดเองเบิ่งผมบ่ค่อยอยู่พี่น้องต้นไม้ผมตอนไว้ บักละมุดบัก เงาะบักลำไยผมตอนไว้ น้ำบ่ได้หดพี่น้องอันนี้เบี้ยพริกหัวตะขึ้น ผมบ่ได้อยู่ดนวันที่ พุธ ครึ่งเดือนแล้วบ่นี่มันจะอยู่แก่นี่พี่น้องนี่คือระบบน้ำที่ผมต่อมา อันนี้ฝั่งนั้นนี่พี่น้องคือระบบน้ำหยดระบบน้ำหยดที่ผมไปใส่กกไม้กกไหลที่ผมเคยรีวิวเนาะพี่น้องที่ผมเคยพาพี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นน้ำที่ลงสาพี่น้องลงสา ผมพาพี่น้องเบิ่งมองนี้ เป็นหมองที่มันมาเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าผมเที่ยวขุดใส่เดือนเนาะพี่น้องโอ้ฝุ่นไปแล้วปลาดุกใหญ่ อันนั้นโอ้นั่นตัวนั้นเห็นอยู่โอ้พี่น้องเห็นบ่เนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งซูมได้บ่เนาะซูมได้อยู่ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาไฟก่อน ไหนๆพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ตัวมัน โอ้แต่เอาไฟตัวนี้สูงกับบ่เห็นเนาะ นี่ครับมองไฟนี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งตัวใหญ่เติบอยู่ปุ่นไปแล้วพี่น้องไปแล้วเห็นชัดๆเลยพี่น้องบานออกมาเห็นชัดๆเลย ผมจะซูมเนาะพี่น้องมันอาจจะบ่เห็น มันจะเห็นแตกๆนิดหน่อย ปุ่นตัวหนึ่งกำลังไปพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง หลายตัวเลยพี่น้องมันอยู่ใต้ใบบักฮุ่งผมตัดใบบักฮุ่งออก ขอไฟพี่น้องเดี๋ยวเอาไฟใส่หน้าผากกี่คือเขาใส่หัวไปก่อน ผมตัดใบบักหุ่งออกมันล่มแห้งพี่น้องมัน ยามันล่มเนาะ ล่มแห้งมันแกงยามันล่มผมก็เลย ตัดออก แล้วมาถิ่มลงมันแล้วมาสนพี่น้อง มองนี่เป็นมองที่ผม ขุดใส่เดือนเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ขุดใส่เดือนขุด อะไรอิหยังมาผมก็มาถิ่มลงหมองนี้พี่น้องมันก็ กินมันก็มาซ้อยอย่างนี้พี่น้องแล้วเป็นหมองน้ำไหลน้ำไหลจากท่อนี่พี่น้องลิๆๆน้ำไหลจากท่อ เห็นบ่ ท่อที่ผมให้พี่น้องเบิ่ง หลายตัวเด้พี่น้องแต่ว่าหมองนี้ คือเห็นสองตัว ปกติออกมาเทื่อละ7ตัว8ตัวเทื่อละ10ตัวพี่น้องผมปล่อยลงนี่หลายอยู่พี่น้องลงสานี่ แต่ผมใส่ฝุ่นโอ้มันอยู่ใต้ใบหุ่งพี่น้องพี่น้องเห็นบ่น้อเนาะ ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปแรกๆผมใส่มาใส่มาตัวเล็กน้อยๆเหลือขายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฝุ่นไปแล้วไปแล้วปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง <laughs> ปล่อยปลาผมเดี๋ยวปล่อยปลาผมเป็นปลาเป็นปลานิ่นปลาดุกพี่น้องเห็นบ่ฝุ่น เลียนรวยๆฝุ่น ปลาไหลพี่น้องปลาไหล แล้วน้ำเริ่มจะบกผมก็เลยต้อง ปั๊มน้ำใส่ตลอดเวลาพี่น้องกับบ่ซั่นมันก็สิเบิดเนาะโอ้พี่น้องมันขึ้นมาพี่น้องมึง อ๋อปลาไหลขึ้นมาพี่น้องมึงมันไหลขึ้นมันขึ้นมาน้ำ ชัดๆพี่น้องชัดๆบัดนี้ชัดๆครับชัดๆนี่แหละครับ โอ้มันต้องขึ้นมากินไอ้ไตปลาพี่น้อง ตรงนี้มันเป็นไตปลานี่ขาวๆพี่น้องเห็นบ่ข้างๆไตปลา ผมเอาปลาดุกขึ้นมาย่างวางแรกเนาะพี่น้องเราเฮ็ดกินแรงมาเนาะขึ้นมา ตัวนั้นก็ยังอยู่คือเก่า เห็นตาหาง เอาคนละตัวตัวนี้ มันหลายตัวเนาะ มันจะขึ้นไปไสเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้องมันจะขึ้นไปไส วันนี้ผมก็เลยวางแรงผมก็ เพิ่งมาแต่ธุระผมก็มาขุด ใส่เดือน แต่วางแรงนะผมก็ เอามาให้มันกินครับพี่น้องเอามาให้มันกิน มันก็เลยมาซอยอยู่นี่ โอ้พี่น้องปาดโธ่พี่ บักหลายเลยพี่น้องบักหลายตัว มึงน้ำไหลโอ้พี่น้องเห็นมั้งเนาะพูดนะพี่น้องโอ้พูดนะพูดมันไปใส่เบิด โอ้บักหลายพี่น้อง เป็นสิบครับเป็นสิบ เต็มหลุมอยู่ตรงนี้มันน้ำไหลเนาะเดี๋ยวเอาหนาไฟใส่หัวอีกก่อน หดออกแล้วก็ยากก็ใส่หัวตัวละ โอ้ผมระบายอยู่แต่เขามันจิวเป็นสิบมาซ้อกันอยู่นี่โอ้ตาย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  มาคักมาเนี่ยแต่พี่น้องเอ้ยพูดนะ เฮ้ยจังไหนนอนพี่น้องเห็นชัดๆเนาะก้มลงไกลๆเอ้ยมึงกันนะก้มลงไกลๆแล้วก็ ซูมจังน้อยเออ โอ้พวกนี้ตัวมันใหญ่ปานใดพี่น้องแต่ว่าหลายครับโอ้ปัดโถ อันนี้เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้องนั่นตัวนั้นขึ้นมาฮอดละตัวมันไต่ขึ้นมาหันตัวมันไอ้ เลื่อยขึ้นมาเมื่อกี้อะพี่น้อง โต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 หลายครับ จักตัวเดี๋ยวผมลองนับหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ด เจ็ดตัวพี่น้องแปดตัว แปดตัวพี่น้องเห็นแปดหัว หุ่นตัวหนึ่งห้อมที่เขามา อยู่อันหิมอยู่พังแล้วพี่ มองไฟผมอยู่พี่ เอามันจะขึ้นไปเตะตัวนั้น เออพี่น้อง ตาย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  ซุ่มหมูนี่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็พอกินนะพี่น้องอ้อมกิน อ้อมกินตัวน้อยๆดูพลอยๆซ้ำนี่พี่น้อง แต่ว่าไปขายบ่เป็นตะขายพี่น้องมันตัวน้อยโพดพวกหมูนี่ตัวน้อยโพดอายขายนี่มันทอบักคุณ กระลุ่นก็ยังอยู่น้ำฟังทางมันลึกพุ่นเนาะทางพุ่นเนาะ แต่เขาแต่ผมพามาเบิ่งกันเนาะนั่นก็คืออยู่เป็นตะขายอยู่จังซั่น เบิ่งมันจะไปใส่พี่น้อง มันบืนขึ้นโคก <laughs> มันจะไปหาน้ำมันจะไปหาไอ้น้ำบ่อหน้าบ่มันบ่มีดอกแรงป่านนี้ บ่งไปดอก <laughs> อยู่นี่แหละหำเอ้ย พุ่นไปแล้วตัวหนึงออกไปแล้วพุ่น สัตว์เอาไปนอกก็มี ที่ลงสา โอ้พี่พวกนี่ซุ่มนี่ก็ขึ้นมาทั้งโคก มันขึ้นมาให้หยังเนาะพี่น้องผู้ใดหูคอมเมนต์ไว้เด้อครับผมบ่เข้าใจว่า ปลาไหลนี่มันจะขึ้นมาทั้งโคกเฮ็ดหยัง มันตะเกียกตะกายจังซี่นะมันเห็นไฟมันลบลงนะ ผู้ใดหูจัก ก็ คอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ นิสัยของมันเป็นจังไดมันคือ ผมก็ว่ามันสิ ผมก็ฮู้อยู่ว่ามันเครื่องบกเครื่องน้ำเนาะบางทีมันก็อยู่ในฮูมันก็มีน้ำแต่นี่มันพยายามสิขึ้นเทิงบกกันพี่น้องเทิงโคก มันสิขึ้นเป็นหยังผมอยากฮู้นะ โอ้ โถโถโถมาอยู่นี่ ใส่ละตัวบักเอฟเอฟบางหัน เขาไปไต่ใบบักฮุงละมั้ง ผมใบบักฮุงมานี่ใส่ใบบักหอยพี่น้องบ่ยังจักเทื่อนี่บักหอยเอามาถิ่มไว้มันก็จกกินเบิด ฝาเปิดเบิด ตายเบิด โอ้ย ผมเพิ่งเห็นมันมากองกันอยู่พี่ ผมก็ว่าอยู่ รอบก่อนผมส่องไฟเบิ่งคือยังอยู่พุ่นสะดอกอยู่ทางพุ่นสะดอก ทางมองใบบักฮุงแรกๆนั่นถ้าเข้า รอบนี้มากองกันอยู่นี่ โอ้ยพี่น้องคัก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  ผมก็เอาเป็นพวกเศษอาหารพวกใส่ปูใส่ปลาพวก เศษอาหารที่เขากินนะพี่น้องที่เหลือๆโอ้ฝุ่นตัวฝุ่นไงครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เหลือๆพี่น้องผมก็มาเทหมองนี่ละหมองน้ำไหลแหละ เพราะว่าคันไปเทฟังน้ำปุ่นเนาะไปเทแถวนี้มันก็บ่ทันปลาพี่น้องบ่ทันปลาปลามันกิน ปลามันกินก่อน เอาข้าเบิ่งเอียนแล้วก็มาตีเงาข้าแต่บอกข้าแต่เบิ่งเอียนหมองนี่ก็เพิ่นโอ้ยอย่ามาจักหน่อยอย่ามาจักหน่อย มาเบิ่งมาส่องเบิ่งปลาพี่น้องมาส่องเบิ่งปลาผมพุ่น เห็นบ่พี่น้องพี่เห็นบ่ เห็นบ่มีบ่ปลานั่นมีอยู่พี่น้อง เป็นปลานิ่นปลาดุกเลยครับเป็นปลานิ่นปลาดุก ปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ กำลังใหญ่พี่น้องกำลังใหญ่ กันมีก็ที่มีปลานิ่นกับปลาดุกแล้วพี่น้องที่มัน พอกินแล้วอันนี้เสือผม เอามาผูกมัดไว้เพราะว่า มันมีอันนั้นมันมีไอ้ นกเจ้าเนาะพี่น้องเนาะนกเจ้า มันมา กินปลามากินปลาน้ำมันบกแห้งผมบ่ได้อยู่ผมเลยต้องเอาเสือมามัดไว้ไล่มันจังหน่อย แล้วผมก็ติดไฟพลังงานแสงอาทิตย์พี่น้องเป็นไฟอัตโนมัติ ใส่ เพื่อว่าให้แมงไม้แมงไหลนี่พี่น้องผมสิเบิ่ง นี่ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ผม เป็นไฟอัตโนมัติยามมื้อแลงมันเปิดเองแมงไม้แมงไหลมันขูลงให้แมงไม้แมงไหลมันขูลงพี่ผมมาใส่จังซี่ไว้ ใส่บนหลังคากระท่อมน้อยผมนี่แหละบ่ได้ใส่หลังคาเทื่อ บ่มีเงินซื้อหลังคาพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้กำลังถูกโอ้ยนี่ต้นบักใหญ่พี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแต่ใต้ใบบักฮุ่งแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องมาอีกก่อนโอ้ยยาวเนาะคลิปนี้ก็ได้มีแต่ฝอย <laughs> เอาไปได้ละโอ้นั่นนั่นนั่นยังอยู่ยังอยู่ ซุ่ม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  ใส่ละ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่โอ้ยไฟตรงไฟผดบ่เห็น ข้างๆไฟพี่น้องข้างไฟ ข้างไฟทั้งหลังครับ เห็นบ่ครับ ข้างไฟทั้งหลังครับ นี่นี่นี่พี่น้องโอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวเดียวต้มเป็ดอิ่มแล้วครับ ผมผู้เดียวกินสองครับ <laughs> นี่มองไฟผมอยู่เนี่ย แล้วผมกินบ่ค่อยหลายเด้แต่ว่า โอ้ยบ่เลยน้ำลายไหล <laughs> รวยๆมาแล้วพี่น้องกำลังสิขึ้นมาหากันนี่มั้งกำลังสิขึ้นมาหมู่นี้มาหากันนี่มั้งหมู่นี้ก็ยังเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ย เห็นละ ยังเอเล่อยู่หมู่นี้ คนทอนี่ หมู่น้ำไหลนี่คุณนะ เปลี่ยนมุมไทยคือบ่เห็นจักตูแล้วบัดนี้ เปลี่ยนมุมไทย โอ้มันย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องบัดนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง บ่อเลี้ยง ปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะโดนเติบละไฟโดนเติบละพี่น้องเบิ่งฟังผมไฟโดนเติบแล้วขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่รับชมจนจบนะครับเนาะ มาคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจผมเนาะพี่น้องในการทำคลิปต่อไป พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเจ้าผมพาพี่น้อง ไปเฮ็ดอิหยังดอกผมก็ขาดพาหนะพี่น้อง ที่ขนของไปหาถ่ายทำที่ พาทีมงานไปถ่าย ก็บ่มีเนาะพี่น้องบ่มีรถช่วงนี้พี่น้อง แต่ผมก็ติดภารกิจหลายๆแนวพี่น้องเบิ่งการเบิ่งงานเบิ่งหันเบิ่งนี้เฮ็ดหันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วงนี้ก็ห่วมเกี่ยวเขาเด้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามชมจนจบสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ